ครับคุณผู้ชมครับขณะนี้ผมอยู่ที่บ้านซองกะเรียอำเภอสังขบุรี จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูกิจกรรมเล็กๆของคนในชุมชนที่อยู่ร่วมกันและก็ช่วยเหลือกันในยุคหลังโควิด สิบเก้า ครับ อำเภอสังขบุรีเมืองเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่ในหุบเขาและป่าไม้เป็นแหล่งต้นน้ำสำคัญของประเทศไทย และที่นี่คือบ้านซองกะเรียหมู่ที่แปดตำบลหนองลู บ้านหลังนี้เป็นบ้านของนางมะปูยีที่อาศัยอยู่กับแม่และลูกสาวอีกสองคน ซึ่งมีฐานะยากจน ช่วงเดือนที่ผ่านมาเกิดพายุฝนฟ้าคะนองทำให้ห้องน้ำที่มีสภาพเก่าเสียหายไม่สามารถใช้งานได้ จากภาพจะเห็นว่าผู้คนหลากหลายวัยกำลังช่วยกันคนละไม้ละมือตามความถนัดของกำลังของตนเองให้การช่วยเหลือครอบครัวนี้
ก็พวกเราเป็นกลุ่มจิตอาสาของ หมู่บ้านซองกะเลีย แล้วก็เราก็ได้รวมตัวกันเพื่อช่วยเหลือ ชาวบ้านช่วยเหลือประชาชนในอำเภอสังขะที่เดือดร้อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลายๆเรื่อง ทาง กลุ่มของเราเนี่ย ได้ไปช่วยเหลือหลายๆที่มาแล้วแล้วเรา ได้มาเห็นในชุมชนในหมู่บ้านของเราว่า อย่างบ้านน้อง ห้องน้ำก็ไม่มีและมีคนแก่อยู่ด้วยเราก็เลยได้รวมตัวกันสร้างห้องน้ำให้กับน้องที่ ได้รับความเดือดร้อนในเรื่องห้องน้ำนะคะการของเขาพังอะค่ะพังเราแล้วเขาไม่มีทุนทรัพย์ ในการที่จะสร้าง ห้องน้ำนะคะเราก็เลยได้รวมตัวกันมาช่วยค่ะ
นอกจากนั้นยังได้ประสานงานทหารชุดชพสหนึ่งสองศูนย์หนึ่งที่ประจำอยู่ที่อำเภอสังขบุรีนำเจ้าหน้าที่ทหารเข้าให้การช่วยเหลือในครั้งนี้ด้วย
ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือพี่น้องครับที่เขา มีความลำบากในการ ก่อสร้างนะครับเราก็เป็น ทหารที่สามารถช่วยเหลือพี่น้องได้ก็รู้สึกดีใจมากที่มีส่วนร่วมตรงนี้ครับ
นางมะปูยีกล่าวว่าได้กู้ยืมเงินจากนายทุนจำนวน ห้าพัน บาทมาซื้อวัสดุและอุปกรณ์แต่ไม่มีเงินจ้างช่างมาทำการซ่อมแซมได้ รู้สึกดีใจที่ทหารและกลุ่มจิตอาสาบ้านซองกะเรียให้การช่วยเหลือในครั้งนี้
ก็ขอขอบคุณจิตอาสาบ้านสังกะเรียนนะคะ แล้วก็ หน่วยงานทางราชการ ทหารค่ะ ที่มาช่วยทำห้องน้ำวันนี้นะคะ
ครับถึงแม้ว่าจะเป็นสังคมที่อยู่ชายแดนนะครับแต่ที่นี่ก็มากไปด้วยน้ำใจ และนี่ก็คือ New Normal หรือการอยู่แบบธรรมดาในยุคหลังโควิด สิบเก้า กับการมีน้ำใจให้กันที่หลายๆคนอาจจะเรียกว่าแดนศิวิไลครับ